พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม ละธรรมคู่สู่ธรรมหนึ่ง เหล่าธรรมชน โลกนี้เป็นโลกแห่งธรรมคู่ ส่วนพระนิพพานเป็นธรรมหนึ่ง ธรรมคู่ย่อมมีความขัดแย้งกันโดยคุณสมบัติตรงข้าม และมีอานุภาพทำลายกัน เช่น ความมืดย่อมทำลายความสว่าง ความสว่างย่อมทำลายความมืดเป็นอาทิ คู่ธรรมอื่นก็เช่นกัน ย่อมทำลายคู่ขัดแย้งตรงข้ามเสมอ ธรรมชาติอันเป็นคู่ทั้งหมด คือกับดักกัดกร่อนที่จะต้องข้ามให้ได้ เช่น ความเป็นหญิง ความเป็นชาย ความดี ความชั่ว ความถูก ความผิด ความมืด ความสว่าง ความเชื่อ ความไม่เชื่อ ความรู้ ความไม่รู้ ความปกติ ความอปกติ ความธรรมดา ความแปลก ความสูงส่ง ความต่ำต้อย ความเก่า ความใหม่ การอนุรักษ์ การพัฒนา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสถานการณ์ในหมู่มนุษย์ หากติดอยู่ในธรรมคู่ใดคู่หนึ่ง ใจจะถูกมัดไว้กัดกร่อนทันที ด้วยเหตุนี้เพื่อความปลอดภัย เพื่อความเกษมในภาวะปราศจากความขัดแย้ง จงละธรรมคู่ให้สิ้น เข้าสู่ธรรมหนึ่งให้สมบูรณ์ เมื่อเข้าสู่ธรรมหนึ่งแล้ว ย่อมอยู่เหนืออิทธิพลธรรมคู่ทั้งปวง ณ พระนิพพาน มีแต่จิตบริสุทธิ์อันเป็นหนึ่ง ไร้ธรรมคู่โดยสิ้นเชิง